สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวหน้าบ้านอีสานแซ่บๆจะมาแจกสูตร การทำหมูปิ้งแบบโบราณ แจกสูตรการหมักหมูปิ้งแบบโบราณ ไม่ต้องใส่นมสดนะคะ หมูก็จะนุ่มอร่อยเหมือนกันค่ะหมูประมาณสามกิโลครึ่งนะคะ ใช้มันหมูประมาณเจ็ดร้อยกรัม เครื่องปรุงก็จะมีซอสหอยนางรมประมาณหกช้อนโต๊ะค่ะ เพราะว่าเราหมักค่อนข้างเยอะเนาะ สูตรนี้สามารถทำขายก็ได้นะคะ ทำกินก็ได้ ทำสร้างอาชีพได้ค่ะ ทำด้วยซอสปรุงรสค่ะ ประมาณสี่ช้อนครึ่ง นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย สามารถปรับสูตรได้นะคะ อันนี้คือเนื้อหมู เนื้อหมูและก็มันหมูรวมกันแล้วก็เกือบเกือบ อ่า สี่โลกว่าๆนะคะ สามโลครึ่งแล้วก็เจ็ดร้อยกรัมเนาะ ผงปรุงรสค่ะ ประมาณสองช้อนนะคะ ช้อนหนึ่งค่ะ ผงนัวค่ะ แล้วแต่คนชอบเนาะ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ เกลือค่ะ ประมาณครึ่งช้อนนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ พริกไทยป่นจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ของครัวหน้าบ้านจะมีลูกค้าที่เป็นเด็กๆมาซื้อเนาะ ก็จะ จะไม่ใส่พริกไทยป่นนะคะ เพราะว่าเด็กๆไม่ชอบ น้ำตาลค่ะ สูตรของครัวหน้าบ้านจะใช้น้ำตาลสองอย่างนะคะ อันนี้น้ำตาลทรายนะคะ หนึ่งช้อน สองช้อน สาม แล้วก็สี่ช้อนค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะ อันนี้จะตอนที่เราคลุกเราก็สามารถที่จะบี้ให้แตกได้นะคะ หนึ่งช้อน สองช้อน สามช้อนค่ะ ผสมทุกอย่างในนี้รวมกันเนาะ เอ่อ ความหวานเนี่ยสามารถที่จะปรับลดหรือว่าเพิ่มได้นะคะ ไม่ ไม่ได้ใส่นมสดนะคะ หมักแค่นี้พรุ่ง อ่า เราก็จะไปย่างพรุ่งนี้เนาะ เราใส่ ใส่เครื่องปรุงแค่นี้ค่ะ หมัก ในส่วนของการหมักหมู หมูปิ้งแบบโบราณนะคะ เดี๋ยวเราจะไปคลุกทุกอย่างรวมกันค่ะ หลังจากที่เราคลุกเครื่องปรุงเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปเสียบไม้ให้สวยงาม พร้อมบริการลูกค้า สูตรนี้สามารถที่จะปรับได้นะคะ ทำกินก็ได้ ทำสร้างอาชีพก็ได้เนาะ เป็นหมูปิ้งโบราณ ไม่ได้ใส่สารกันบูด ไม่ได้ใส่นมสดนะคะ นำมาเสียบไม้ให้สวยงามออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้ของครัวหน้าบ้านขายไม้ละสิบบาท ราคาย่อมเยาค่ะ ไปลองทำกันได้นะคะ ย่างออกมาแล้วก็จะดูน่าทานนะคะ จะเหลืองประมาณนี้